เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถเดิมๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกขายนะครับคันนี้ Honda Jazz ครับเดิมๆโรงงาน เครื่องเกียร์ดี สีเดิมๆบางๆครับบอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนัก อาจจะมีสีด้านสีลอกบ้างนะครับก็เดิมๆครับตามอายุการใช้งาน แต่ราคาไม่แพงครับสุดคุ้มเลย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เล่มพร้อมโอน ราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยครับ เครื่องเกียร์ดีครับทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหา เกียร์ออโต้นิ่มนวล ไม่กระตุก ไม่กระชาก หน้าเดิมท้ายเดิม เครื่องเสียงมีฟัง ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างดีมากครับ ภายในสวยสะอาด แอร์เย็น น้ำมันล้วนๆ ห้องโดยสารสะอาดครับ เป็นเบาะหนัง ราคาสุดคุ้มเลย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าและซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้พิกัดดูรถอยู่ฉะเชิงเทราครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยครับ คันหน้าบางๆ รูน็อตยังกลม บอดี้ดี ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ภายในสะอาด เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ